พี่น้อง นี่จ้ะเห็ดเพาะ นี่จะดอกหนึ่ง อยู่แบบนี้แหละค่ะ นะคะจะกีมให้เบิ่งได้ค่ะบัดนี้ หมู่นี่หลายเติบอยู่ หนึ่งดอก สองดอก นี่จ้ะ นี่จ้ะ สามดอก สี่ดอกค่ะ ห้าดอกค่ะ หกค่ะ นี่จ้ะยกหัวหยานี่ก็มี นี่จ้ะ นี่ เจ็ด นี่ค่ะนี่ก็แม่น ค่ะดอนนี้ได้แปดดอกค่ะ มากันเด้อไงเบิ่งก่อน ย่างบ่ นี่แหละจ้ะเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ แปดดอกค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะหนึ่งดอก สอง ดอนเดียวได้จ้ะ สามดอก สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดอก เก้าดอกจ้ะ หมู่นี้ได้เก้าดอกพี่น้อง นี่แหละค่ะคันพ่อคันเห็นก็คือจัง ส่งได้ส่งหมานอยู่ละจ้ะนี่จ้ะ หมู่นี้ได้เก้าดอก ใส่ตะกร้าไปเลย